สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่องโชคดี ดอนยูทูบนำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับธกส.ขอแจ้งข่าวครับเมื่อ 30 กรกฎาคม 2565 เวลา 22:01 น.ที่เพจธกส BAAC Thailand ก็ได้ขึ้นข่าวแจ้งให้กับท่านผู้ชมทางบ้านทราบครับ เนื้อหาสาระในเพจธกส BAAC Thailand เมื่อเวลา 22:01 น. 30 กรกฎาคม 65 แจ้งว่าธนาคารธกส.ขอแจ้งว่าในขณะนี้ระบบธุรกรรมทางการเงินของธกส.กลับมาใช้งานได้เป็นปกติเรียบร้อยแล้ว ขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ ก็สืบเนื่องมาจากในช่วง ค่ำครับวันที่ 30 กรกฎาคม 2565 ที่ผ่านมานะครับ เกิดเหตุ ไฟไหม้สายสื่อสาร นะครับ บริเวณถนนพหลโยธินนะครับทำให้ระบบ ธุรกรรมทางการเงินของธนาคารธกส.ต้องปิดชั่วคราว นะครับช่วงค่ำที่ผ่านมา จนถึงเวลา 4 ทุ่มนะครับ ต่อมา เวลา 4 ทุ่ม 1 นาที ที่เพจธกส BAAC Thailand ก็ได้ขึ้นข่าวแจ้งว่า ขณะนี้ ระบบธุรกรรมทางการเงินของธกส.กลับมาใช้งานได้ตามปกติแล้ว ก็จึงแจ้งมาให้กับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ที่เป็นลูกค้า ของธนาคารธกส.นะครับได้รับรู้รับทราบ ทำธุรกรรมทางการเงินได้ตามปกติแล้วนะครับ สวัสดีครับ